มาหลังจากชุดนี้เป็นตอก
น่ะอันข้าวปุ้น
ก้านลานเม็ดแตงนะครับ
กินหรือเปล่า
เสียงก็
กินยัง
ที่ประมาณนี้นะครับนะผมจะเฮ็ดดำให้เสร็จนะครับข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า
ในหม้อ
ย่างอยู่ลูกอยู่ในหม้อ
ในกระปุกแม่ก็ยัง
ครับมา เป็นคู่ที่2นะครับสำหรับมือนี้เป็นตอกก้านลานเม็ดแตงนะครับ ชุดนี้นะครับ เสียงดีแห้งนะครับ ตอนนี้เป็นขั้นตอนเฮ็ดด้ามนะครับ เข้าแล้วนะครับแบบ2ชั้นนะครับ
นี่ต้นไปให้พร้อมเนี่ยขอบคุณ
บ่มีเส้น
นะครับ
เอาอีกเอาน้ำจิ้มเอาแม่
พันดามลงไปเลยนะครับเฮ็ดดามนะครับเป็นขั้นตอนเฮ็ดดามดึงให้แน่นเลยนะครับ
อืม อีกเขาเพิ่งกินมาโอ้มันไข่ มื้อเช้าเนี่ย ยายห่อข้าวให้ กินตอนเดียว แล้วก็ไปเอาไว้ให้พ่อด้วย มื้อเช้าไหม มันก็เลยบ่กิน
แม่หุงแต่มันบ่เขา
ฮะ
ได้หุงแต่ข้าวกล้องเนาะ
แม่น
หุงผสมมันจังอ่อนดี ผสมข้าวอันขาวน้ำจังหน่อยแต่ว่าอย่าใส่หลาย เอาแบบสิเฮ็ดดำแบบโชว์ เลยนะครับนี่ โอเคได้ทีเราก็พันกลับนะครับ ดึงให้แน่นไปเลยนะครับ เป็นตอกการล้านเม็ดแตงนะครับคู่นี้
เอามากินบ่
เดี๋ยวมา
ซื้อข้าวปุ้นมาแน่ลูก แล้ว20 บาทที่เฮียนได้เยี่ยมนะ20 บาทนะ
เสร็จหนึ่งข้างนะครับนี่ครับ
ว่าโดดออกไง
เอ้า
นอนอยู่นี่
อืม อยู่จังได
เอ้า คืออัดอยู่
หลังจากที่เฮ็ดเสร็จไปแล้วนะครับหนึ่งข้างนะครับเป็นการล้านเม็ดแตงนะครับคู่นี้
ไม่
ฟังเสียงเบิ่งครับเสียงก็ ประมาณนี้นะครับ อ่ะเข้ามาต่อข้างที่สองกันเลยนะครับ การล้านเม็ดแตงนะครับใส่เข้าไปครับ เส้นตอกเขาเตรียมไว้แล้วนะครับ จุดนี้เป็นข้างละ21เซนนะครับ ข้างละ21นะครับชั้นแรกก็ได้ใส่ไป10 40 14เซนนะครับ ชั้นที่สองก็ได้ใส่ไป7เซนนะครับร่วมกันกับ21เซนพอดีนะครับ ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไป คู่นี้เป็นก้านลานเม็ดแตงนะครับ
ปากมีไข่พร้อมได้ยาย บ่ได้กินม่วงหนึ่ง แซ่บอยู่
ใส่เข้าไปครับ วัดก่อนครับ เพื่อจะมัดนะครับ ให้เขาทอกันนะครับ แต่ทั้งสองข้างนะครับ โอเคทอกันแล้วนะครับ
ใช่เป็นนั่นเนาะ
อย่าผายอุ่มมันตากทั้งหุ่นเด้อ แม่แบบเก็บของ
มันมาซักมันซักเปล่าวะ
ว่า เพราะว่ามันตากแดดอยู่กูบอกว่าเอาเขากูก็แจกของมัน
สิล็อกไว้นะครับ เพื่อจะเฮ็ดชั้นที่สองต่อนะครับ
เฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็สิหลุดหลุดหนีอีหลีแล้วน่ะ <laughs> ไกลละ
ได้ชั้นที่สองเรียบร้อยแล้วนะครับ
1,600ล่ะ
บักเขือ
จัดไปครับ